สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวครีมบำรุงผิวสูตรนี้ดีแล้วก็ง่ายนะคะ ดีมากๆเลยนะคะครีมบำรุงผิวสูตรนี้นะคะใครที่มีผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นและก็ใครที่แพ้ผ้าปิดจมูกหรือแพ้อะไรก็ได้แพ้เครื่องสำอางแพ้อะไรต่างๆนะคะหน้าของเราจะเป็นผื่นเป็นเม็ดแดงๆเป็นเม็ดเล็กๆเป็นผื่นเป็นเม็ดนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะนี่คือประสบการณ์จริงส่วนตัวทำมาแล้วนะคะใช้มาแล้ว ตั้งแต่เริ่มทำคลิป ต้นกำเนิดที่จะได้ทำครีมใหม่ๆนะคะก็ทำครีมสูตรนี้แหละนะคะตัวเองส่วนตัวแพ้ผ้าปิดจมูกนะคะก็เลยคิดค้นทำครีมขึ้นมาทำขึ้นมาใช้เองเผอิญทำสูตรนี้แล้วก็ถูกกับตัวเองก็เลยเริ่มทำครีมมาตั้งแต่นั้นมาเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะค่ะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเนาะก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยสมานแผลนะคะ อาจจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะจะช่วยผิวของเรากระจ่างใสนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเนาะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะใครจะทำเยอะก็ได้นะคะสูตรนี้เก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์นะคะใครไม่มีก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ baby oil จอห์นสันใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันอัลมอนด์เนาะเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วนะคะเขาจะสุดยอดเลยนะคะเรื่องความชุ่มชื้นนะคะเราจะใช้น้ำมันอัลมอนด์อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะเพื่อที่เราจะมาละลายเจลวัสลีนนะคะลองหามาใช้ดูนะคะน้ำมันถั่วอัลมอนด์ใช้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะใครไม่มีก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น baby oil จอห์นสันนะคะ ผสม2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปผสมตัวอื่นนะคะไม่งั้นเขาจะผสมไม่เข้ากันนะคะระหว่างวัสลีนเนาะให้เราตีวัสลีนให้ละลายก่อนนะคะถ้าเขาข้นเราเติมน้ำมันลงไปได้เลยนะคะนี่เลยนะคะให้เราตีเขาละลายแบบนี้นะคะใครอยากไปละลายในน้ำร้อนก็ได้เลยนะคะถ้าไม่ละลายกับน้ำมันแบบนี้ก็ละลายกับน้ำร้อนได้เลยนะคะหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสรรพคุณครอบคลุมจักรวาลนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ จากนั้นเรามาผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ใครอยากจะเติมวิตามินอ e ลงไปก็เติมได้เลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราตีให้เขาเข้ากันแล้วเนื้อของเขาจะเนียนแบบนี้เลยนะคะ เก็บไว้อุณหภูมิข้างนอกเนี้ย ได้ 1-2 อาทิตย์นะคะ อุณหภูมิข้างนอกนะคะ แต่ถ้าเก็บในตู้เย็นเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ไม่เสียนะคะ นี่เลยนะคะ เราทำออกมาแล้วเนื้อของเขาจะเนียนมากเลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราเก็บใส่กระปุกนะคะ เก็บไปใช้นะคะ ให้เราทาแบบนี้นะคะ เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวแต่ก่อนแพ้ผ้าปิดจมูกแพ้อะไรเนี่ยมาใช้สูตรนี้นะคะ หายหมดเลยนะคะ ใบหน้าจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้อะไรจะไม่ค่อยได้ค่ะ นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ใครอยากทาตัวไหนทับก็ทาทับไปได้เลยนะคะ day cream night cream นะคะ เก็บข้างนอกได้ 1-2 อาทิตย์นะคะ เก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนยังไม่เสียเลยนะคะ สูตรนี้เก็บได้นานมากๆนะคะ ส่วนตัวทำใช้จนทุกวันนี้เลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดจะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ